สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการตามรอยครูแห่งแผ่นดิน ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการครับ ท่านผู้อำนวยการละออตาพงษ์ฤทัศน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่งปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำพู สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติจากท่านมาร่วมในรายการครับ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยครับ ท่านได้น้อมนำพระบรมราโชวาทหรือได้นำแนวทางปฏิบัติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ปฏิบัติมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่หรือการทำงานอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ในส่วนตัวดิฉันเรื่องน้อมนำพระบรมราโชวาทยึดหลักในการพัฒนาของพระองค์ท่านก็คือในเรื่องการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา อย่างเช่นในตัวอย่างคำว่าเข้าใจ เราก็จะต้องรู้ว่าตำแหน่งของเราอย่างเช่นบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยก็คือมีหน้าที่ในการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่ในเขตพื้นที่มีคุณภาพและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือภารกิจของเราคือพัฒนาเด็กให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขพอเข้าใจให้ชัดแล้วเราก็เข้าถึงหลักการเข้าถึงที่นำมาใช้ก็คือในเรื่องมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงแล้วเราก็จะต้องมาวิเคราะห์
ครับ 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 ครับ
วิเคราะห์สภาพของเรามีความจำเป็นต้องการอะไรบ้าง
ครับ
สิ่งที่เราจะพัฒนามีอะไรนี่ก็คือวิเคราะห์การวิเคราะห์นี้เราก็จะต้องอาศัยข้อมูล
อืม ครับผม
จากทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ข้อมูลเมื่อเราได้วิเคราะห์แล้วเราเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรแล้วกระบวนการต่อไปเราก็คือใช้พัฒนา
ครับ
ในเรื่องการพัฒนานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าหลังจากที่เราวิเคราะห์ออกมาแล้วเราจะต้องมากำหนดยุทธศาสตร์หลักในการพัฒนาที่ที่นำมาใช้ก็คือนากาโมเดล
อา
นะคะ
นาการโมเดล
นานากาโมเดลในนากาโมเดลนั้นก็เป็นอักษรย่อ
ครับ ครับผม
N นะคะ A G A N ก็คือ Network การสร้างเครือข่าย
ครับผม ครับ
บ้านวัดโรงเรียน
อ๋อ network บ้านวัดโรงเรียน
สร้างเครือข่ายค่ะ แต่ถ้าในระดับเขตนั้นก็จะใช้องค์กรคณะทำงานคณะกรรมการต่างๆเข้ามาช่วย
ครับ องค์กรชุมชนองค์กรศาสนาองค์กรของโรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ชุมชนใช่ใช่ค่ะค่ะ แต่ถ้าอยู่ในระดับโรงเรียนเราก็จะส่งเสริมให้โรงเรียนร่วมกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียน
ครับผม
ในการจัดการศึกษาสำหรับ A
ครับ
นะคะ A ก็คือ Action หรือ Activity หรือการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราเขียนแผนหรือวางแผนว่านโยบายอย่าง
อาต้อง ปฏิบัติ แล้วก็ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราลงไปปฏิบัติ
ปฏิบัติจริง
จริงค่ะ
ครับผม
สำหรับ G G ก็คือจะมีอยู่สองประเด็น
ครับ
ถ้ามองภาพในในการบริหารจัดการ สำหรับผู้บริหารจะใช้คำว่า good governance ค่ะใน good governance ก็คือถ้าเราพูดภาษาไทยก็คือการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
ครับผมครับ
แต่ทีนี้พอในส่วนของในระดับโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับนักเรียน
ใช่ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องปลูกฝังผู้เรียนของเราให้ให้มีอุปนิสัยที่ดี
อืม ครับ
ก็เลยเป็น G ตัวตัวที่สองซ้อนอยู่ก็คือ
ครับ
good habit ก็คือการสร้างอุปนิสัยที่ดีให้กับเด็ก
ครับผม
ไม่ว่าทุกชาติศาสนาจะเอามาใช้ได้หมดเลย ความดีสากลห้าประการ หรือวินัยห้าประการก็คือมีหนึ่งสะอาด
ครับ ความสะอาด
ความสะอาด อันที่สองเป็นระเบียบ
ครับผม
อันที่สามสุภาพนุ่มนวล สี่ตรงเวลา ห้ามีสมาธิ
ครับ อืม ฟังดูแล้วทุกคนก็ต้องใช้ใช่ไหมครับครับผม
ทุกทุกทุกคนต้องใช้นะคะ หลังจากนั้นก็ A
เอ ตัวสุดท้าย
A ตัวสุดท้ายก็คือ assessment
Assessment ครับ
เรื่องการวัดผลประเมินผล
อา
ทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีการ
วัดการประเมิน
วัด วัดและประเมินให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมามันมีปัญหาอะไรไหม
ครับ
มีความเป็นไปได้แค่ไหน มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงเราจะได้เอาไปพัฒนาต่อ
ครับผม ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็ไปสอนเด็ก
อา
นะคะ
ไปสอนเองด้วย
ไป ไปสอนเด็กไปพาเด็กเขียนเขียนบนกระดาน แล้วก็พาเด็กอ่านยังไงอะไรไปการทดสอบ
อ๋อท่านผู้อำนวยการไปสอนเองเลยลงถึงตัวเอกเด็กเองเลย
ใช่ ใช่ใช่ ลงลงสู่นี่นี่ก็คือการเข้าเข้าถึงและพัฒนา
อืม พื้นที่ที่ท่านไปแล้วรู้สึกมันลำบากที่สุดเท่าที่ท่านเคยไปมาเป็นพื้นที่ไหนครับ
ใช่ ของโรงเรียนที่ไปที่ในหนองบัวลำพูนี่ก็คือโรงเรียนบ้านวังมน
ครับ อืม เป็นยังไงครับที่นั่น
โรงเรียนบ้านวัง อยู่บนเขาเลย
ครับ
เป็นโรงเรียนกันดารด้วย แล้วไม่มีคลื่นโทรศัพท์อะไรลงไปเลยติดต่อยุ่งยากเลย
โอ้โฮ สงบเงียบเลย
สงบเงียบมีแต่เด็กกับครูเล่นอยู่
ครับ ครับ วันนั้นที่ท่านผอไปที่โรงเรียนบ้านวังมนใช่ไหมครับ บรรยากาศเป็นยังไงช่วยอธิบายให้ผมฟังสักนิดครับ
บรรยากาศของชนบทที่อยู่เงียบๆอยู่กันเงียบๆครูครูก็ไม่ได้ไปไหนครูก็อยู่บ้านพักที่นั่นเลยเพราะว่าลงมายากลำบาก
ครับ อืม ครับ อืม
ก็อยู่ในบริเวณหุบเขา
ครับ
ค่ะก็อยู่เด็กก็เล่นกีฬา
ห่างไกลจากตัวเมืองสักกี่กิโลครับตอนนั้น
บ้านวังมนห่างไกลกับตัวเมืองเมืองสักประมาณห้าสิบกิโลประมาณนี้
ครับ อืมแต่มีไฟไฟมีไฟมีน้ำใช่ไหมครับ
และลำบาก ไฟมีไฟมีน้ำแต่ว่าถนนหนทางนี่
อาถนนไม่ดีคลื่นโทรศัพท์ไม่ดี
ไม่ดี คลื่นโทรศัพท์ไม่มีเลยต้อง
อืม
ถ้าจะถ้าผู้บริหารโรงเรียนจะติดต่อจะต้องลงมาติดต่อพื้นราบ
อื
ทางโทรศัพท์
มแต่ท่านก็ไปถึง
อ่าไปถึงเข้าไป
แล้วก็ไปสอนไป
อ่าแล้วก็ไปสอนไปเหมือนกับว่าไปถามเด็กตัวนี้อ่านว่ายังไงคะเอาลองเขียนให้แม่ครูดูซิประมาณนี้นะคะ
อ๋อเรียกตัวเองว่าแม่ครูด้วย
ค่ะจะใช้คำว่าแม่ครูมันรู้สึกว่าอบอุ่นค่ะ
อืมอบอุ่นผมยังรู้สึกอบอุ่นเลยนะครับรู้สึกดีตรงนี้
ค่ะรู้สึกอบอุ่น ค่ะ
ไม่ทราบว่าท่านได้แรงบันดาลใจมาจากตรงไหนครับที่ทำขนาดนี้อย่างนี้
ในเรื่องแรงบันดาลใจก็ได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ที่ที่เป็นภาพติดตาดิฉันไปตลอดก็คือภาพที่พระองค์ท่านมีพระเสโท
ครับ
หยดออกจากที่จมูกนะคะภาพนี้จะติดตามมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเห็นประทับใจเวลาเราทำงานเราเหนื่อยเราท้อเราเราจะนึกถึงภาพของพระองค์ท่าน
ครับ ครับ ครับภาพตรงนี้ที่ทำให้ท่าน
ใช่ ใช่
บุกบ่าฝ่า
บุกวาฟาพาดงเข้าไปค่ะ
ดงเข้าไปจนถึงโรงเรียน ลงไปสอนอย่างเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตรงนั้นทำแล้วเหนื่อยไหมครับ
ใช่ เหนื่อยกายแต่ไม่เคยเหนื่อยใจแต่พอไปเห็นลูกๆนักเรียนแล้วก็มีความสุขก็เลยมีความสุขใจมากกว่าหลังจากนั้นเรากลับลงมา บ้านพักแล้วก็ยิ้มอยู่ในใจว่าได้ไปเห็นสภาพจริงของเด็ก
ครับผม
นะ
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม